เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาบรรยายเรื่องข้อกฎหมายนะแม่หนุ่ยสวัสดีครับ <laughs> อ่าสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะ นะครับนะ อ่าได้ยินข่าวมาแล้วนะครับเนาะโอ้เราก็จะเป็นแขกรับเชิญนะครับ ไปเปิดป้ายบริษัทนะครับ แห่งที่สองนะครับ บริษัทของเราจำกัดนะครับนะ อ่าร่วมอะไรครับนะ <laughs> พี่หนูแดงขอบพระคุณมากเนาะ ร่วมกับป่าสงวนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี บริษัทแห่งนี้นะครับเนาะก็จะมีการติดป้ายสีเขียวเกิดขึ้นนะครับนะ อ่านะครับ เราก็ได้เป็นเกียรตินะครับ ได้ไปร่วมงานนะครับ ไปเป็นสักขีพยานนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อ่าร่วมกับป่าสงวนนะครับจำกัดนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมก็จะมีโอ้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่เนาะมาติดป้ายนะครับ ตัดริบบิ้นด้วยนะครับ เอฟ ซี นะ เออ นะครับนะ อ่าก็มีนะครับคนบางคนนักกฎหมายบางคนออกมาพูดว่านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ การลุกป่าสงวนนะครับ การปลูกกล้วยนะครับเนาะคือการปลูกป่านะครับ พี่น้องมันจริงหรือเปล่าใช่หรือไม่นะครับเนาะ อ่ามันจริงหรือเปล่ามันถูกหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับนะ <coughs> บุกรุกป่าสงวน นะครับนะ อ่า อ่าแล้วออกมาพูดว่าอะไรครับนะก็เขาว่าอะไรเข้าไปกำจัดวัชพืชครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> งงเลยครับนะงงเลยครับนะ อ่าไม่รู้เรียนมาจากไหนครับ เรียนมาจากสำนักไหนผมก็ไม่รู้นะครับนะ <laughs> เออนะครับเนาะป้ายห้ามเข้าใช่ไหมครับ <laughs> เออ อืม ไม่รู้จะเจ๊งหรือไม่เจ๊งนะรอรอดูญาตินะครับ มันจะขึ้นหรือเปล่าครับทีนี้ <laughs> อ่าแขกไปใครมาคงน่าจะเหลียวน่าดูเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ป้ายสีเขียวตัวหนังสือสีขาวนะครับเนาะ อืมนะครับนะ <coughs> แล้วก็มาดูกันนะครับอ่าบริษัทใหม่ ป้ายขาว ป้ายเขียวแล้วครับ พี่น้อง เอฟ ซี <laughs> ป้ายเขียวครับพี่น้อง <laughs> แล้วนะครับที่สำคัญนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ในคดีรุกป่าสงวนนะครับเนาะ อ่า ในคดีรุกป่าสงวนได้ยินข่าวมาแว่วๆนะครับ จะมีการเปลี่ยนทนายแล้วนะครับ เอฟ ซี จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ นะครับนะ นะ นะครับ ก็ได้เห็นไปทาบทามกันแล้วนะครับเนาะ นะครับ ก็จะมีการ <coughs> อ่าเปลี่ยนทนายประจำตระกูลแล้วนะครับ ไปทาบทามกันแล้วนะครับ ไปคุยกันแล้วพี่น้อง เอฟ ซี นะ <laughs> เออนะครับ รอดูนะครับ รอดูนะครับ <laughs> โอ้ขอแสดงความยินดีด้วยที่รับได้รับป้ายสีเขียวที่ได้เปิดบริษัทใหม่ สาขาสองนะครับนะ ที่บ้านกกกล้วยนะครับนะ อ่าจะเปิดเร็วๆนี้นะครับนะ จะเปิดเร็วๆนี้นะครับนะ อ่าเราก็ได้เป็นแขกรับเชิญนะไปเปิดงานนะครับนะ <laughs> เออนะครับนะ <coughs> อ่ามีป้ายสีเขียวป้าย บริษัทแห่งแรกเขาก็จะทำเป็นโกดังนะครับโกดังเก็บสินค้านะครับที่ติดถนนใหญ่นี่โอ้คนผ่านไปใครมาก็จะได้เห็นนะครับนะ อ่าก็จะเป็นพื้นที่บริษัทไว้ขายสินค้าออนไลน์นะครับเขาพูดแบบนั้นนะ อ่าหรือจะเปิด อ่าส่งออกนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ สินค้าส่งออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะบริษัทของเราจำกัดนะครับหุ้นกับอ่า ป่าสงวนนะครับนะ
หุ้นกับทางภาครัฐ
อ่าหุ้นกับทางภาครัฐนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
มันจะเป็นรัฐวิสาหกิจ
มันจะเป็นรัฐวิสาหกิจหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> รับสลองป้ายครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่สุขสวัสดีครับนะ <coughs> อ่า แล้วนะครับป้ายแห่งที่สองกำลังจะตั้งแล้วนะครับ <laughs> อ่ากำลังจะตั้งขึ้นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี รอดูนะครับรอดูนะ รอดูนะ แล้วก็เรื่องของคดงคดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะตอนนี้ก็ อ่า ได้ยินข่าวว่าจะมีการเปลี่ยนทนายใหม่แล้วนะจะเปลี่ยนทนายประจำตระกูลแล้วนะครับเนาะ
มันคือมันน่ะมันเฮียไปใส่เหรอ
ก็ได้มีการ ฮะ
แต่ได้ไปจับตระกูลมันเฮียไปใส่มันนี่
ตอนนี้ไหมโอ้ทนายประจำตระกูลเนาะก็ไม่เห็นหน้าแล้วครับช่วงนี้นะไม่เห็นหน้าแล้วนะ
งานหลายเนาะ
งานเยอะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
<laughs>
<laughs> งานเยอะครับนะทนายประจำตระกูลนะครับนะก็ได้มีการเปลี่ยนทนายคนใหม่แล้วนะครับนะ <coughs> ก็ได้ไปทาบทามแล้วนะ ก็ได้ออกมาโพสต์ในชุมชนแล้วพี่แอนสวัสดีครับนะสวัสดีทุกท่านนะครับไม่ได้ทักทายเนาะ อืมนะครับ ก็ได้ไปทาบทามและไปถ่ายรูปลงชุมชนแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม นะครับ
แต่รู้สึกว่าเขาจะไม่รับนะ
ฮะ
เขาจะไม่รับ
อ้าวไม่รับใช่ไหมล่ะโอ
ไม่ไม่รับเรื่องเปิดส้งวนแต่เรื่องอื่นไม่แน่นะ
โอ้เรื่องป่าสงวนนี่ไม่รับใช่ไหมโอ้จะไปรับได้ยังไงเรื่องป่าสงวนใช่ไหมล่ะ
ไม่รับเพราะว่า เราดูแล้ว <laughs> มันไม่มันไม่มีวี่แววจะ
อ่ามันไม่มันไม่มีวี่แววที่จะชนะนะไปต่อสู้กับรัฐใช่ไหม
ต่อสู้ อืม
ไปต่อสู้กับรัฐมันต่อสู้ยากครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <coughs> แต่ทำไมทนายหัวลูกนิมิตเนี่ยเอาหมดครับนะ ไม่ผิดครับเชื่อผม
สู้เลย
นะ อ่ามันคือการสวมสิทธิ์มันคือการสวมสิทธิ์เออสวมสิทธิ์อยู่หันแล้วนะ
สู้เลยสู้ไปถึงสามศาลเลย
สู้เลยนะผมแนะนำนะผมแนะนำอ่าคุณปอกแรงนะฮะสู้ถึงสามศาลเลยนะฮะนะ สู้ไปเลยนะฮะนะผมเชื่อว่านะผมเอาอยู่นะผมเอาอยู่นะฮะนะ ผมเอาอยู่ครับเสื้อผมนะฮะนะเสื้อผมนะอ่ายังไงแล้วก็ชนะใสๆชนะให้เห็นอยู่แล้วนะฮะนะ อายุนะครับการทำงานผมนี่มากกว่ายี่สิบปีนะฮะนะ
ประสบการณ์
ประสบการณ์นี่มากกว่ายี่สิบปีนะฮะนะอืมนะ ผมเชี่ยวชาญกับเรื่องคดีป่าไม้โดยตรงเลยนะครับนะ อ่านะ ยังไงก็ผมเอาอยู่นะไว้ใจผมได้เลยนะฮะนะ หมดปีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ <coughs> สนาใส่ๆเออเสื้อผมหาเสื้อผมหา <laughs> เสื้อเสื้อเต็กเอาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะผมจะพาคุณเข้าตารางไวๆจากบุ <laughs> ลาบขาบทุกคดี <laughs> เสื้อผมหน้านะผมจะพาคุณเข้าตารางไวๆเนี่ยแม่นี่รอกรรมนะเออนะครับนะ
มันเป็นการสวมสิทธิ์นะมันไม่ใช่
นะมันคือการสวมสิทธิ์นะฮะนะเราไม่ได้บุกรุกนะฮะนะคือการที่เรานะครับเข้าไปกำจัดวัชพืชนะฮะนะนะ อ่าเพราะพื้นที่ตรงนั้นนะฮะนะ เขาบุกรุกมาก่อนแล้วเพราะเจ้าของเก่าเนี่ยเขาบุกรุกมาก่อนเราแล้วนะ เราแค่ ไปกำจัดวัชพืช <laughs> วันนี้ยังแจ่มวันนี้ครับพี่นานา
<laughs> พี่นานามาเลยค่ะ
วันนี้อ่า เราแค่เข้าไปกำจัดวัชพืชเฉยๆนะวะ
ถึงบ้านแล้วยังพี่นานาม
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี แบบนี้ก็มีนะครับ กูละงึดเลยกูงงเลยนะกับมึงนี่นะ กูหนหาหนทางที่จะสู้ยังไม่เจอเลยตอนนี้นะเออโอ้ยมึงเก่งกว่าเพื่อนเนาะเออมึงไม่รู้มันเรียนมาจากสำนักไหนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าคือการสวมสิทธิ์เอ้าเจ้าของเดิมมีสิทธิ์อะไรครับผมถามก่อนครับ อ๋อถึงบ้านแล้วใช่ไหมพี่ลินานามเอานะครับนะ อ่า ฮะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
ไม่อย่างเหรอเฮ้ยอย่างแต่
คือการสวมสิทธิ์ครับพี่น้อง เอฟ ซี เอ้าสวมได้ยังไงครับ อ่าคนก่อนเขามีสิทธิ์อะไรครับนะครับไม่มีสิทธิ์อะไรเลยครับนะ เจ้าของเดิมเขาก็เช่ากับอะไรพี่มิตรสวัสดีครับเช่ากับรัฐไง นะคุณไม่มีสิทธิ์อะไรเลยที่จะไม่ให้คนอื่นเข้าไปทำน่ะนะ อ่าปลูกทุเรียนกับปลูกทุเรียนระยะระยะระยะสั่นเด้อค่ะเด้อนะ อืมระยะสั่นค่ะนะ อ่าเป็นญาติกันค่ะเนาะเนาะเนาะเขาเป็นญาติส่วนใดกันเนาะ <laughs> โอ
ทั้งพ่อหรือทั้ง้แม่ฮึ
ย เป็นทั้งพ่อคือทั้งแม่เนาะ เออเอ้ยต่อเอ้ยต่อเออ ทั้ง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 แม่เอ้ยต่อ <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ โอ้ฮาฮาเลยครับพี่น้องเจ้าหน้าที่ฮาเลย
เขาก็จะบอกว่าไปตกลงกันก่อนมาสิเป็นญาติทางไหน
สรุปแล้ว สรุปแล้ว ผมเป็นหมอดูหรือเปล่าครับ <laughs>
<laughs>
โอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี นะสรุปแล้วผมเป็นหมอดูหรือเปล่าครับเนี่ยเขาจนได้พูดแบบนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่านะ คนใหม่นี่ที่ไปทาบทามเนี่ยเขาเขาไม่รับนะเขาไม่รับนะเขาไม่มีหนทางที่จะสู้นะ เขาย่านเสียชื่อเสียงเขาดิหัวลูกนิมิตนี่ไม่สนแล้วครับ
เอ้ยเขาเพิ่งได้รับอัน่
อาเขาเพิ่งได้อะไรเพิ่งได้ตั๋วทนายไงนะครับพี่น้อง
ตัวอืม
เอฟ ซี คดีอื่นไม่แน่นะครับแต่คดีนี้มันมันเขาให้คำแนะนำนะอย่าไปสู้เถอะ นะครับเนาะไอ้คนนี้โว้ยม สู้นะครับพี่น้องเอฟ
สู้อย่างเดียวจ้ะ
ซีสู้อย่างเดียวครับสามศาลแหละค่ะ ในใจอยากมีฮอดแปดศาลค่ะนะ อ่าในใจอยากมีถึงแปดศาลครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> โอ้ย